Living in Shape เป็นรายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัยเชิญชมได้แล้วค่ะ และข้อที่ 3 นะคะเลือกรับประทานอาหารเสริมคุณค่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะกับคนที่กลัวว่าจะได้รับสารอาหารไม่ครบหรือว่ามีอาการแพ้เช่นนมที่มีการเสริมแคลเซียมสูงไข่ไก่ที่มีการเสริมโอเมก้า 3 หรือน้ำส้มที่มีการเสริมวิตามิน A และ C ค่ะข้อที่ 4 นะคะเลือกรับประทานอาหารออร์แกนิกทุกครั้งที่มีโอกาสเลยค่ะเพราะอาหารออร์แกนิกนอกจากจะมีวิตามินเกลือแร่สูงแล้วนะคะวิธีการเลี้ยงการปลูกเนี่ยก็ดีกับสภาพแวดล้อมของเรามากๆเลยค่ะและข้อที่ 5 นะคะเลือกดำเนินชีวิตแบบ slow life โดยเฉพาะอย่างยิ่งการกินต้อง slow food ค่ะก็คือการที่เราใช้เวลานะคะในการรับประทานอาหารเคี้ยวช้าๆพิจารณาดูว่ามีอะไรวิธีนี้เนี่ยจะช่วยให้จิตใจของเราเย็นลงสงบลงแล้วก็เพราะอาหารของเราระบบทุกๆอย่างในร่างกายก็จะทำงานได้เต็มประสิทธิภาพและมีความสงบในจิตใจค่ะ
วันนี้นึกอะไรขึ้นมาครับถึงชวนพี่มาสนุกจัด Green Food Party กันครับน้องนก
โหพี่ขาบจำได้ไหมที่เราเคยคุยกันในรายการว่าการที่เราลดการรับประทานสัตว์ตัวใหญ่ๆเนี่ยมันจะช่วยภาวะโลกร้อนได้เพราะหนึ่งเราไม่ต้องเสียพลังงานนะคะแล้วก็โค่นป่าไม้ในการสร้างฟาร์มเลี้ยงพวกมันสองพวกสัตว์ตัวใหญ่ๆนี่นะพี่เวลามันโตแล้วมันถ่ายมูลออกมาเนี่ยมันสร้างก๊าซมีเทนด้วยซึ่งทำลายชั้นบรรยากาศถ้าเราหันมาทานผักผลไม้สดมากขึ้นและทานสัตว์ตัวเล็กๆอย่างเช่นปลาหรือไก่เนี่ยก็จะดีกับสุขภาพของเราแล้วก็โลกของเรามากกว่าค่ะ
น่าสนใจครับน้องนกแต่เอ๊ะ
นี่แหละที่มาค่ะ
วันนี้น้องนกบอกว่านอกจากมีพี่แล้วเนี่ยยังมีน้องจุนมาด้วยใช่ไหมครับแต่เอ๊ะป่านนี้ไม่เห็นเธอโผล่มาเลยครับเนี่ย
มีค่ะจูนอยู่แล้วค่ะสวัสดีค่ะพี่ค่ะ มาแล้วแต่ว่ามาช้าไปนิดนึงเพราะว่ามัวแต่ไปหาของผักสดที่จะมาร่วม
โอ้โห
Green Party ค่ะ
น้องเราน่ารักจังเลยพี่ดูเซียวผักมาร่วมแจมด้วย
น่าสนใจมากครับน้องๆน้องจุนเพราะว่าในช่วงของฤดูหน้าฝนอย่างนี้นะครับก็จะมีผักหลากหลายไม่ว่าจะเป็นพวกผักใบเขียวต่างๆหน่อไม้ฝรั่งกรีนโอ๊กแอปเปิลเขียวสามารถทำอาหารได้ตามชอบครับน้องๆ
ค่ะ ใช่ค่ะนอกจากพี่ขามนะคะวันนี้เนี่ยเป็นลูกศิษย์พี่ๆสองคนมานานขอโชว์ฝีมือบ้าง
โอเคถ้าอย่างนั้น
เป็นเมนูแน่ๆไปเลยดีกว่า
เราลงมือในครัวไปเลยดีกว่านะคะ
ไปค่ะ
โอ
ไปค่ะ
ไปค่ะ
เคงั้นไปเลยครับ
โอ้ยตื่นเต้นวันนี้3เมนูเลย
ใช่ค่ะ
ค่ะ ว่าแต่ใครจะได้เป็นคนโชว์ฝีมือคนแรกคะเนี่ย
พี่ค่ะเราว่า
เอ๊ะ
ให้เขาโชว์ฝีมือดีกว่า
ต้องน้องจูแน่เลย
เพราะว่าเราตื่นเต้นอยากเห็นเนาะ
<laughs> ใช่ใช่
เลือกจะเก่งสุดใช่ไหมคะเนี่ย
แหมแน่นอนเลยพี่กับพี่ถังมั่นใจ
ให้โอกาสครับน้องจูน
ให้โอกาสถ้างั้นเรามาเริ่มสลัดธัญพืชกันเลยต้องขอบอกว่าทำง่ายมากเลยนะคะเราก็เริ่มจากนี่ค่ะน้ำส้มสายชูไวน์ขาวหลังจากนั้นก็เติมน้ำตาลทรายแดง
ใช
นะคะแล้วก็นี่เลยมัสตาร์ดดิจอง
่ ค่ะ
นี่นะคะส่วนผสมสำคัญคือน้ำมันมะกอก
ค่ะ
เราจะไม่ปรุดใส่ไปทีเดียวเลยนะคะเราจะต้องค่อยๆใส่เพราะว่าเราต้องการที่จะให้น้ำสลัดของเราเนี่ยข้นพอดีแล้วหลังจากนั้นนะคะก็เติมออริกาโน่นิดนึงเราก็มาเริ่มเอาธัญพืชของเรานะคะผสม นี่เห็นไหมคะมีสีสันสวยขนาดนี้แล้วแต่ทีนี้ผักเนี่ยนะคะจูนก็ใช้วิธีล้างผ่านน้ำไหลคือเปิดน้ำให้ไหลไว้แล้วก็เอาผักเนี่ยไปล้างสัก
โอ้ยน่าทานจริงๆเลย
2-3 นาทีเท่านั้นเอง เสร็จแล้ว
โห สวยมากเลยพี่
สวยมากเลย
เป็นไงบ้างคะ
ให้คะแนนเต็มเลยน้องจูนน่าทาน
พี่ชิม
ใช่
มาก
ขอชิมก่อนขอชิม
ใช่
ค่ะ
ขอชิมตื่นเต้นจานแรกของจูน
อ่ะชนชน
เย้ ถ้างั้นตอนนี้อยากดูอาจารย์ทำแล้วเป็นอาจารย์นกหรืออาจารย์ขาก่อนดีคะ
ขอเชิญพี่ขับก่อนดีกว่า
ไม่ค่ะก่อนนะ
โอเค ก็เมนูนี้นะครับก็ชื่อว่าเมนูบาเกตครีมถั่วลันเตา
ค่ะ อืม
กับกุ้งคาราเมล
ค่ะ
ขนมปังฝรั่งเศสหรือบาเกต ก็มีกุ้งนี่ฮะหั่นครึ่งเลยตัวของกุ้งนี่ฮะต้องใส่ผิวเลมอนด้วย
ค่ะ
คลุกกับเกลือนิดหน่อย
ค่ะ
แล้วก็ใส่น้ำผึ้ง
ค่ะ ค่ะ
กุ้งคาราเมลเราได้แล้วแต่ที่เรากำลังพูดถึงก็คือครีมถั่วลันเตา มายองเนสอันนี้มันจะเป็นรสหวานหน่อยน้ำมันมะกอกครับ
ค่ะ
แล้วทีนี้ใช้มิ้นท์เนี่ยกลบกลิ่นเหม็นเขียวของถั่ว อันนี้ก็ถือว่าได้แล้วแล้วก็เอาครีมตัวนี้นะครับเอาไปเข้าตู้เย็น
เข้าเตียนเลยใช่ไหมคะผ่านไป10
เอาไปเข้าตู้เย็นเลย
นาที โอ้โห เย็นเชียบเลยรู้สึกว่ามิ้นท์เนี่ยเวลามันเย็นมันน่าทานกว่านะคะเนาะ
เราก็ได้ครบทุกอย่างแล้วนะครับ
ค่ะ
ตักครีมถั่วลันเตาให้1ช้อน
ค่ะ ค่ะ
ใส่ไปเลยครับตักกุ้งใส่เลย
ค่ะ
2-3 ชิ้นแล้วก็ผิวเลมอนโรยตาม
มาที่เมนูพี่นก
ค่ะก็เมนูของพี่นกเนี่ยช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลกินเจกันนะคะเราก็เตรียมเมนูเนี่ยพิเศษเพื่อคุณผู้ชมทางบ้านที่อยากทำอาหารเจดีกับสุขภาพทานซึ่งนี่ไปได้
ค่ะ กินเจ ค่ะ
หัวปลี
ครับ
แล้วหัวปลีนี่ดีไงอะคะพี่นก
จะช่วยในเรื่องของการหลั่งน้ำนมนะคะให้มากขึ้นนอกจากนี้ยังอุดมไปด้วยแคลเซียมแล้วก็ธาตุเหล็กแถมยังช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้ด้วยนะจ๊ะ น้ำสลัดดอกไม้ของเราก็ใส่กะทินี่แหละค่ะก็ใช้กะทิธัญพืชที่ทำจากถั่วเหลืองกะทิของเราแตกมันแล้วค่ะตอนนี้ก็ได้เวลาใส่เครื่องปรุงอื่นๆลงไป นั่นก็คือน้ำตาลปี๊บนะคะเห็ดฟางนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ใส่ซีอิ๊วขาวสูตรเจนะคะนี่ลงไปเลย
ค่ะ
แล้วก็ซีอิ๊วขาวเนี่ยถ้าเราเลือกใช้แบบที่หมักโดยวิธีธรรมชาติหมักนานสักประมาณ4
ค่ะ
เดือนเนี่ยก็จะได้รสที่กลมกล่อมที่สุด
ค่ะ นี่
เต้าหู้ขาวอย่างนี้แล้วพี่นกทอดนะคะในน้ำมันนิดเดียวเองค่ะจนกระทั่งเหลืองทองอย่างนี้นะคะแล้วก็ใส่ลงไปได้เลย
ค่ะ ค่ะ
นี่ก็จะเป็นส่วนโปรตีนนะคะที่อยู่ในเมนูเจของเราอันนี้
หอม
นอกเหนือจากหัวปลีแล้วมีใบเรดิชิโอนะคะซึ่งจะสามารถทำให้พอดีคำได้สวยงาม
ค่ะ
และไฮไลท์ของเรางาขาวคั่วค่ะ ซอสปรุงสำเร็จโรซ่า Chef at Home อร่อยง่ายใน 5 นาที Living in shape in shape Living in shape in shape เปปทีนเครื่องดื่ม original soy peptide น้ำตาลทรายบริสุทธิ์มิตรผลชนิดขวดเก็บน้ำตาลให้เป็นน้ำตาลอยู่เสมอ เสร็จแล้วค่ะอาหารเจสลัดดอกไม้ของนกนี่โอ้โห
อ๋อ
โอ้ เมื่อกี้
หัวปลีที่พี่น้องบอกค่ะ
ใช่ใหญ่เกินไปน้องจูนผู้สาไปตัดแต่งนะคะเป็นไซส์ที่พอดีคำมาเหมือนกัน
พี่น้องบอกว่าจะมีแขกพิเศษมาจากอิตาลีก็เลยทำไว้ให้เขาเป็นพิเศษเลย
โอเคค่ะโอ้แขกต้องประทับใจแน่นอนเลยค่ะเอ๊ะว่าแต่ว่าเชฟเราอยู่ถึงไหนแล้วก็ไม่รู้เนาะ
ค่ะ ค่ะ น้องคะอยากเจอแขกพิเศษแล้วอ่ะอยู่ไหนนะ
ใช่ใช่ไม่รู้เหมือนกันครับน้องจูน
อยู่นี่ครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
My name is Andreas and I'm from Italy.
E mambo, mambo Italiano, e mambo, mambo Italiano, go, go, go.
The kind of egg custard in an eggshell, and another one is organic vegetables pasta.
ถ้างั้นเริ่มทำเลยดีกว่า
โอเคค่ะ
Shall we start? Take the egg white out.
Shake it, baby, shake it, 'cause I love
And after with a little scissors.
โอ้เชฟจะสอนวิธีเอาไข่ขาวออกมานะคะเพื่อเราจะได้เก็บตัวไข่เนี่ยเอาไว้ใช้ เทไข่แดงออกมานะคะแล้วก็วิธีการแยกเอาไข่ขาวออกไป
นี่
And we add milk. Now you put in cream, so it doesn't make sense.
Shake it, baby, shake it, 'cause I love it when you take it.
<laughs> And we mix it nicely so that.
Cream and milk.
So now we're going to put in a steam.
10 นาทีแล้วนะคะ
Caviar, and we have the chive.
โอ้
หมอ
Buonissimo.
Buonissimo.
วันนี้สิหมอ
อร่อยมาก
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 Second dish, we are doing the pasta. So we're having a fusilli pasta. So we have just fresh vegetables that you can find supermarket.
อย่างพริกหวานนี่ก็ของโปรดนักเลยนะคะมีวิตามินซีสูงแล้วก็มีเส้นใยอาหารยิ่งใช้หลายสีอย่างที่เชฟเลือกนี้นะคะโอ้โหยิ่งน่าอร่อยแล้วก็ดีกับสุขภาพมากๆ
Shake it, baby, shake it, 'cause I love it when you take 'em.
Smells nice.
เชฟคะแนะนำว่าอย่างใบโหระพาของอิตาเลียนเนี่ยจะดีกว่าถ้าเราใช้มือฉีก เพราะว่าถ้าใช้มีดหั่นเนี่ยอาจจะช้ำแล้วก็แบบ
ค่ะ ดำเร็วนะคะ
ดำง่าย
Voila Voila
Voilà, eccoci.
โอ้โห
<laughs>
นกอยากให้ทุกคนหันมาทานมื้อสุข